เนี่ย เวลาไปเลือกตั้งก็
เอาอยู่นี่
ไปเลือกหมดนะครับเนาะ
เอาอยู่ด้วยเออไปหมด
นี่นี่คือเปื่อนบ้านกับ
เป็นพยานละเออเปิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เป็นเปลืองบ้านเนาะเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่นะครับเนาะอยู่คนเดียวเนาะพี่เนาะ
เจ้าเจ้า
ครับ
ไปอยู่คนเดียว
อย่าอยู่คนเดียวแต่นะครับ
เปิ่นก็มายื้อย้ายอยู่
แต่วันนี้ก็ยังมีสวัสดิการอยู่เนาะม
นี่
ี ผู้สูงอายุเนาะแม่เนาะ
ของกำบัดเนี่ย
ผู้สูงอายุก็ได้เดือนเจ็ดร้อยนะครับเนาะ
เออกำกันได้
อ่า
ยายในได้เดือนเจ็ดร้อยนะครับเนาะ
เออกำเปิ่น
ย้ายได้เดือนเจ็ดร้อย
แล้วก็มีบัตรฟ้า
ย้าย บัตรฟ้ามีก็มีเจ้าบอกเปิ่นเลย
ประชารัฐเนาะอ่ามีอยู่
มีบัตรว่ากับบัตรไอ้บัตรรูดอ่ะ
บอกเลยกะ บัตรบัตรฟ้ามีกาบัตรตีผู้ใดได้น้อยอย่างโยมนะเออ
มี
เออ
มีบอกกับเปิ่นบอกเปิ่นเออ
เออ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 
อืมผู้สูงอายุก็ได้บอกกับเปิ่นอย่า
เนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามีตียูได้ได้ไปนอนหน้าบ้านดีเจเมเนาะ
อ่านอนบ้านแม่เจแม่เม่ฮะหน้าบอกไปไหน
เออนี่เขาก็ เออเออ
บ้านเขาก็บอกไปแล้ว จะอยู่บ้านดีเจแม่เม่อย่างเดียว อาแต่คืนนี้นอนอุ่น
เออ
แต่คืนนี้อุ่นขนาดเลยเพราะว่าได้เกิ้งกูเตียบแบบนี้อย่างมาเกิ้ง
อืมช่วยกันแบ่งนวะแล้วครับล่ะ
ช่วยกันแปลงตะวะ ช่วยกันย่าพ่อหัวอยู่นี่เราไม่ขึ้นกับมาลักฟอแหมสองทุ่มปลายมาลักฟองอแล้วงอง
นอนมารับนี่
นอนมารับคนที่มาช่วยนายจะตายแล้ว น่าอย่าปล่อยให้กันตายหนาวมันบดี
บาง บางวันก็เห็นแกเดินง้ำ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 ก็เอา
อืม
นึ่งเข้านึ่งอย่างมาเผื่อ
ครับผมอ่าช่วยเหลือกันไปนะครับเนาะ
แม่น แม่นช่วยกันไปช่วยกันไป
นี่ครับช่วยเหลือกันนะฮะนี่
เข้ามาเปลี่ยนแล้ว
ครับเพราะว่าย้ายเพิ่นมามีอย่างนะครับไฟเฟยน้ำมามีอย่างสักอย่างนะครับบ่ต้องถามหาเลยครับ
เออ น้ำกินนี้น้ำนี้
อ่าน้ำอยู่นี่
กินเด้อ
สภาพน้ำก็พอด้วยนะ
อ่าใช่
อ่าช่วยกันไปครับช่วยกันไปนะครับเนาะ